เหม็น
ไป สองถังพออย่าเอาเยอะ
ไออีกมันไม่ขาดหรอกเหนียวยกเอาแค่ยกไหวอะ
อ้าวโกย ตัวนี้4 โล
งัดเลย
ยกเลยครับยก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ บอกมาถุงอีก
ส่วนใหญ่
รวมค่า
เอาหมดเลย
เออ
ประมาณ5 ตันครับ
ตายปลานะ แล้วส่วนมากเป็นปลาอะไร
ปลานิลครับ
ปลานิล
ตะเพียน
ตะเพียนยี่สกปลาสร้อย
งัดลงงัด
ตายเพราะอะไร
ตายเพราะ
หน้าน็อกน้ำ
น้ำน็อกน้ำ
น็อกน้ำสาเหตุน็อกน้ำ
ครับ
ฝนตกอ่ะหรือไง
ฝนตกฝนตก
ฝนตกแรงวันนั้น
อืม
โอ้ย ผมไม่กลัวปลาพวกนี้
พี่ไปเก็บมากี่วันแล้วอะ
ครับผมเก็บมาสองวันนี้แล้วครับ
2 วันละ
งัดเลย
อืม
5-6 ตันแล้ว
โอ้
ใช้เรือวิ่งเก็บไปเหรอ
เรือวิ่งเก็บเป็นเรือธรรมทานครับ
อ๋อ
เพราะผมทำงานธรรมทานอยู่
นะงัดเลย
อีกมา โอเคปล่อยปลาอยู่ในคลอง
เละมันลื่น
พี่เดี๋ยวมันขึ้นมาดูว่ามันขึ้นถึงมา
รถเอาสวิงไว้รถ
เอา
ติดนะอย่าเดินใกล้
50 กว่าคน
ได้ปลานิลลุงได้ไปกี่โล
โอ้10 กว่าโลได้มั้ง
เหรอแล้วคนเอาเยอะไหมประมาณกี่สิบคน
ประมาณเท่าไหร่วะ
ประมาณ
เออ เยอะเหมือนกันนะ
60 กว่าคนได้
มันคนนั้นไปคนนี้มาคนนั้นกลับ
ห้าหกสิบคนเนาะ
50-60 คนอะไรประมาณนั้นแหละ
คนแถวนี้ดิ
คนแถวนี้นะ
คนแถวนี้บ้างคน
แล้วตอนนั้นมันปลามันน็อกน้ำเหรอ
มันน็อก
เอาไปกินได้ดิ
ได้ไม่เป็นไร
แล้วมีคนไปขายไหมหรือเอาไปกินอย่างเดียว พูดถึง
มัน
หรือว่าก็มีมั่งเนาะ
ก็มีมั่งอย่างเงี้ยมันเยอะเกินไปกินไม่ไหวแล้วก็
อ๋อก็ไปขายบ้าง
ขาย
อ๋อ แล้วนี่ปีหนึ่งมีจะครั้งไหมอย่างเงี้ย เขาว่าจะมีปีละครั้งเหรอ
มันจะมีปีละครั้งละมั้งมัน
มันน็อกน้ำฝนมันตกเยอะเนาะ
ฝนมันตก
อืม
มัน
นี่แล้วลุงมาหว่านแหเรื่องมา
วันแห
อ๋อหว่านแห อะไรเงี้ยเขาไม่ว่าหน่อยเนี่ยหรือไง
ไม่ว่าแล้วมั้ง
เหรอเออก็ดีดิ ผมนึกเขาว่า อ๋อเขาให้ทำมาหากินได้ ทุกคนทั่วไปใช่ไหม
ทั่วไป
ได้เขาไม่ว่า
ไม่ว่า
อืม
คนเยอะเมื่อวานก่อนอีก หลายเขาหากันตั้งแต่2-3 คืนก่อนแล้วครับ
มันนอกมากี่วันแล้วล่ะ
2-3 วันแล้วครับน็อก
เหรอ แต่บางคนช่างเขาบอกว่าไอ้ที่น็อกอะชาวบ้านเอาไปก็เอาไปแต่นี่เขาไม่เกิดบนเนี้ยที่มันเหม็นคือว่ามันเน่าอยู่ข้างล่างขึ้นมา
เน่า
ใช่ครับเพราะว่ามันน็อกน้ำมันก็ตายกัน
ใช่ป่ะ มันตายแล้วมันยังไม่โผล่ขึ้นมา
ใช่ครับ
อืม
ส่วนมากเป็นปลานิลตายก็อยู่ใต้น้ำนะพอมันเน่ามันก็อืดขึ้นมาก็ลอยเฟ้งฟ้างไงครับ
แล้วส่วนมากคนเอาไปเนี่ยสักกี่ตันเนี่ยหลายตันเลยเนี่ย
หลายตันเหมือนกันครับ
ถ้ารวมๆกันแล้วก็เป็นตัน
นะ
เป็นตันนะครับหลายตันเลยแหละ
นะ
โอ้โห
พอได้ด้วยขายด้วย